ที่นี่คำว่าโชคโชค มีโชค โชคดีโชคร้ายคำว่าโชค ในภาษาคนก็ตามที่หมอดูเขาบอกให้ เสียสตางค์ให้เขาหน่อยเขาก็บอกให้ โชคดีโชคร้ายจริงไม่จริงไม่รู้ แต่ว่าโชคในภาษาธรรม คือความที่ต้องเป็นไปตามกรรมโดยที่เจ้าตัวไม่รู้จักเจ้าตัวที่เป็นไปตามโชคตามกรรมมันไม่รู้จักนี่โชคอย่างนี้มันจริงมันร้ายที่สุดแล้วมันก็ไม่รู้จักคือโชคในภาษาธรรม ไม่รู้จักโชค ที่หมอดูมันบอกมันหลอกเอาสตางค์ ข้อนี้อย่าไป เสียสตางค์ หมอดีหมอดูมันบอกว่าโชคดี เราก็ต้องทำให้ดีอยู่นั่นแหละ หมอดูมันบอกว่าโชคร้ายเราก็ยังต้องทำให้ดีอยู่นั่นแหละแล้วจะไปเสียสตางค์ทำไม ทำให้ดีที่สุดเรื่อยไป ไม่ว่าหมอดูมันจะทายว่าโชคดีหรือโชคร้ายตามใจเราต้องทำให้ดี ประพฤติตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าให้ดีอยู่เรื่อยไป ไม่ต้องไปเสียสตางค์ให้หมอก็บอกว่าโชคดีโชคร้าย นั่นเป็นคนมีโชคดีเรื่อยไปดีกว่า คือประพฤติกายวาจาใจให้ถูกต้องแล้วก็เป็นคนโชคดีอยู่เรื่อยไปดีกว่า แม้จะต้องตายก็ยังเป็นคนโชคดี แม้จะลำบากบ้างก็ยังเป็นคนโชคดีเพราะว่าทำดีอยู่กับเนื้อกับตัวทางกายทางวาจาทางใจ เป็นคนมีโชคดีอยู่ตลอดเวลา สามารถที่จะยิ้มเยาะความตายได้นะเป็นคนโชคดี อยู่ตลอดเวลา ภาษาคนก็โชคโชคตามที่หมอบอกภาษาธรรมก็โชคตามที่กรรม ให้ผล ตามที่กระทำว่าอย่างไรเรียกว่าโชค ที่ได้มาถึง ตัวซอ คำแรกก็คือซ่องเสพคบหา ภาษาคนก็ซ่องเสพคบหากันด้วยกิเลสตามความพอใจรัก ตามพอใจรักของกิเลสมันก็ซ่องเสพคบหากันตามคู่ที่มันพอใจนี่คือซ่องเสพโดยภาษาคน ถ้าโดยภาษาธรรมต้องดูก่อนว่ามันมีธรรมะเหมือนกันหรือไม่มีธรรมะตรงกันพอใจในการมีธรรมะเหมือนกันดีด้วยกันสูงด้วยกันถูกต้องด้วยกันมันจึงจะซ่องเสพ คือคบหาสมาคม ภาษาคนซ่องเสพกันตามกิเลสหรือตามความต้องการของกิเลส ภาษาธรรมซ่องเสพคบหากันแต่โดยที่ธรรมะ ต้องการ ความถูกต้องต้องการจิตใจมีธรรมะ เหมือนกันมันจึงจะควรซ่องเสพคบหาสมาคมกัน ถ้ามันเป็นเรื่องของภาษาคนแล้วมันตามใจกิเลส มันคนเลยไปซ่องเสพ กับสัตว์ก็ได้ พระยาหงส์ลงมาซ่องเสพกับฝูงกาก็ได้ พระยานาคขึ้นมาซ่องเสพกับงูดินก็ได้ อย่างที่กล่าวในภาษาบาลี เพราะมันไม่เอาตามธรรมะมันเอาแต่ที่กิเลสตัณหาต้องการ การซ่องเสพมันจึงเป็นอย่างนั้น ที่นี่คำว่าซึมซาบซึมซาบ ภาษาคนก็ตามที่คิดว่ากูเข้าใจถูกต้องแล้วกูเข้าใจถูกต้องแล้วเนี่ยซึมซาบ ตามที่ประจักษ์แก่ในใจแก่ใจในเวลานั้นว่าเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว แต่ถ้าว่าภาษาธรรมมันต้องแทงตลอดด้วยปัญญา อย่างนี้ก็เคยบอกกันหลายครั้งหลายหนแล้วว่าการศึกษาทำให้มีความรู้ การคิดการนึกทำให้มีความเข้าใจ การปฏิบัติลงไปให้รู้แจ้งแก่ใจ นี่ทำให้เกิด ความเห็นแจ้งแทงตลอด ความรู้เกิดเพราะเรียน ความเข้าใจเกิดเพราะคิดไปตามเหตุผล ความเห็นแจ้งแทงตลอดเกิดเพราะได้ประพฤติ ปฏิบัติ ในข้อนั้นในสิ่งนั้น ไปจนปรากฏชัดแก่ใจว่ามันเป็นอย่างไรให้ผลอย่างไรมีรสชาติอย่างไร นั่นเรียกว่าความรู้แจ้งแทงตลอด เดี๋ยวนี้เราซึมซาบกันแต่เพียงว่าเรียนรู้หรือคิดจนเข้าใจ ไม่ซึมซาบจนรู้แจ้งแทงตลอดเพราะได้ประพฤติปฏิบัติสิ่งนั้นไปแล้วอย่างครบถ้วน น่าสงสาร เรามีกันแต่ความเชื่อ เราไม่มีความรู้จริงในสิ่งนั้นๆแม้ที่เราเชื่อ ทุกคนมีความเชื่อแล้วก็เชื่อไปตามคนอื่นบอกแล้วก็เชื่อเชื่อเชื่อ แม้ที่สุดแต่จะเชื่อว่า ธรรมะดับทุกข์ได้จริงธรรมะดับทุกข์ได้จริงมันก็มีแต่ความเชื่อนะมันมีแต่ความเชื่อนะ มันไม่มีความรู้จริงในตัวธรรมะเลยมันมีแต่ความเชื่อในสิ่งนั้น มันไม่มีความรู้จริงในสิ่งนั้น นี่คือสิ่งที่เราเป็นกันมากๆอย่าอวดดีอย่าประมาทเลย เรามีแต่ความเชื่อในสิ่งนั้นๆตามที่ได้รับคำบอกกล่าวมา แต่เราไม่มีความรู้จริงในสิ่งนั้นแม้ที่เราเชื่อ นี่อยากจะขอพูดว่าแม้เราเชื่อในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เราก็มีแต่ความเชื่อ เราไม่มีความรู้จริงในพระพุทธในพระธรรมในพระสงฆ์มันเป็นอยู่แค่นี้มันเป็นเพียงเท่านี้ มันมีแต่ความเชื่อมันไม่มีความรู้จริงในสิ่งนั้นนั้นน่าสงสาร น่าสงสารอะไร น่าสงสารมันมีแต่ความเชื่อ มันไม่มีความรู้จริงในสิ่งนั้น จะพูดเลยไปถึงว่าไอ้พวกที่นับถือพระเจ้า มันก็เชื่อพระเจ้าแต่มันไม่มีความรู้จักพระเจ้าโดยแท้จริงว่าเป็นอย่างไรหรอกมันมีแต่เชื่อ ถึงพวกชาวพุทธก็เหมือนกันอาจจะเชื่อในธรรมะเชื่อใน พระรัตนตรัยเชื่อใน อะไรอะไรที่มันเชื่อนะแต่มันไม่มีความรู้จริงในสิ่งที่มันเชื่อ นั้นขอให้ จัดการให้ดีจัดการให้ดีให้มีความซึมซาบ ชนิดที่รู้แจ้งแทงตลอดในสิ่งที่เกี่ยวข้องกับเรา จนกระทั่งว่าสิ่งที่เราเชื่ออยู่เชื่อบุญเชื่อกรรมเชื่อพระพุทธเชื่อพระธรรมเชื่อพระสงฆ์เชื่ออะไรก็ตามอย่ามีแต่ว่าความเชื่อ คอยมีความรู้รู้จักรู้แจ้งรู้จริงเห็นแจ้งแทงตลอดในสิ่งนั้น นั่นแหละจึงจะเรียกว่าเป็นความซึมซาบแท้จริงโดยภาษาธรรม มีแต่ซึมซาบในความเชื่อซึมซาบโดยความเชื่อซึมซาบโดยว่าพอใจแล้วก็ ซึมซาบอย่างนี้มันไม่พอหรอกมันไม่ใช่ความเห็นแจ้งแทงตลอด พุทธบริษัทยังขาดความเห็นแจ้งแทงตลอด กันอยู่มากแม้ว่าจะมีความเชื่อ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 อย่างยอมทุกอย่างนะ มันไม่รอดพ้นได้ด้วยความเชื่อ มันรอดพ้นได้ด้วยความรู้แจ้งแทงตลอด นั่นขอให้ปรับปรุงไอ้สิ่งที่เชื่อนั้นให้กลายเป็นความรู้จริง อย่ามีแต่ความเชื่อแล้วไม่มีความรู้จริงในสิ่งที่ตนเชื่อ นี่ขอให้ ถือเป็นเรื่องสำคัญ